สวัสดีครับ ปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับสมองของมนุษย์ คือพันธุกรรม อาหาร และสิ่งแวดล้อม หากพ่อแม่ฉลาด ลูกมีโอกาสฉลาดร้อยละ 50-70 ซึ่งแสดงว่าเราไม่ควรทิ้งโอกาสในการพัฒนาสมองลูก ในการรับประทานอาหารที่เหมาะสม ครบ 5 หมู่ และให้เด็กได้อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดี ทั้งคน สัตว์ สิ่งที่จะช่วยในการส่งเสริมพัฒนาการและสมองของเด็กให้ดียิ่งขึ้น ซึ่งมี 3 เรื่องที่พ่อแม่ต้องรู้ครับ คือข้อ 1 ธาตุเหล็ก อาหารสำคัญของสมองครับ ธาตุเหล็กเป็นแร่ธาตุที่อยู่ในเม็ดเลือดแดง ทำหน้าที่พาออกซิเจนไปสู่อวัยวะต่างๆของร่างกาย รวมถึงสมอง แม่ที่ขาดธาตุเหล็กตั้งแต่ตั้งครรภ์จะทำให้เด็ก IQ หายไป 5-10 จุด เด็กที่ขาดธาตุเหล็กอย่างต่อเนื่อง จะทำให้เด็กเจ็บป่วยง่าย เจริญเติบโตช้า พัฒนาการไม่เท่าเด็กปกติ พ่อแม่ควรให้เด็กๆได้รับประทานอาหารที่มีธาตุเหล็กสูง คือตับ เครื่องในสัตว์ เลือด เนื้อสัตว์สีแดง อย่างน้อยสัปดาห์ละ 2 วัน และรับประทานวิตามินเสริมธาตุเหล็ก สัปดาห์ละ 1 ครั้งด้วยนะครับ ข้อ 2 ฉลาดแน่ถ้าไม่ขาดไอโอดีน ไอโอดีนมีผลต่อการเจริญเติบโตและระบบประสาท หญิงตั้งครรภ์ที่ขาดไอโอดีนเสี่ยงต่อลูกพิการหรือปัญญาอ่อน เด็กที่ขาดไอโอดีนเป็นเวลานานจะมี IQ ลดลง 10-15 จุด ซึ่งจะส่งผลเสียในระยะยาวเลยครับ ไอโอดีนเป็นแร่ธาตุที่ร่างกายสร้างเองไม่ได้ จึงจำเป็นต้องรับประทานทุกวัน พบมากในอาหารทะเล หรืออาจจะปรุงอาหารด้วยเกลือไอโอดีน น้ำปลา หรือซอสปรุงรสที่มีไอโอดีนเป็นส่วนผสมนะครับ ข้อ 3 ใช้คู่มือเฝ้าระวังและส่งเสริมพัฒนาการเด็กหรือ DSPM กับลูกทุกวัน จากการสำรวจพัฒนาการของกรมอนามัยพบว่าตั้งแต่ปี 2546 จนถึงปัจจุบัน พบว่าเด็กไทยมีพัฒนาการสมวัยประมาณ70%ต่อเนื่องกัน สาเหตุสำคัญก็คือ พ่อแม่ไม่ทราบวิธีในการส่งเสริมพัฒนาการเด็ก จึงเกิดการจัดทำคู่มือเฝ้าระวัง และส่งเสริมพัฒนาการเด็กหรือ DSPM ขึ้น และแจกให้เด็กแรกเกิดทุกคนตั้งแต่ปี 2558 ซึ่งมีวิธีการส่งเสริมพัฒนาการเด็ก การพาเด็กเล่น พาเด็กทำกิจกรรมตั้งแต่แรกเกิดถึงอายุ 6 ปี โดยใช้ของที่มีในบ้านมาเล่นกับเด็ก จากการวิจัยพบว่าเด็กที่พ่อแม่ไม่ได้ใช้คู่มือ DSPM มาส่งเสริมพัฒนาการเด็ก มีโอกาสพัฒนาการสงสัยล่าช้า 1.7 เท่า ดังนั้นพ่อแม่ควรเล่นกับลูกตามคำแนะนำในคู่มือเฝ้าระวัง และส่งเสริมพัฒนาการเด็กหรือ DSPM ทุกวัน เด็กคนไหนที่ยังทำกิจกรรมตาม DSPM ไม่ได้ ควรพาเด็กเล่นตามคู่มือให้บ่อยขึ้น เล่นทุกครั้งที่ว่าง หรือหลังอาหาร 3 เวลาทุกวัน เพื่อให้เด็กได้เรียนรู้และฝึกเล่นและเรียนรู้จนสามารถทำกิจกรรมนั้นได้ จนพัฒนาการสมวัย เห็นไหมครับว่าแค่ 3 ข้อง่ายๆ ก็ส่งผลต่อความฉลาดของเด็กแล้ว แค่กินอาหารที่มีธาตุเหล็ก ไอโอดีน และพาลูกเล่นตามคู่มือ DSPM ทุกวัน ลูกฉลาดแน่นอนครับ สนใจข้อมูลเพิ่มเติมติดตาม Facebook ศูนย์สาธิตส่งเสริมพัฒนาการทักษะสมองเด็กปฐมวัยครับ